แฟนละครปรับตัวแทบไม่ทัน เมื่อช่องเจ็ดปรับผังละครครั้งใหญ่ แฟนละครช่องเจ็ดอึ้งกันทั่วหน้า เมื่อช่องออกมาแจ้งปรับผังใหม่ที่จะเริ่ม หก กันยายนนี้ ละครใหม่จะออนแอร์ สี่ วันติดเลย ตั้งแต่จันทร์ถึงพฤหัส ก็คือเรื่องลมพัดผ่านดาว เพิ่มวัน แต่ลดเวลา เหลือเพียงแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็คือ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง และจากนั้นก็จะต่อด้วยซีรีส์เกาหลีตั้งแต่สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง ถือได้ว่าเป็นการปรับผังครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ เราว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ผังชั่วคราวซะมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ละครช่องเจ็ดนะคะ ที่ปิดกล้องแล้วเนี่ยมีน้อยมากๆแล้วก็ในสต็อกเนี่ยจะบอกว่าน้อยก็ไม่ได้เชิงว่าน้อยซะทีเดียว มันก็มีประมาณสิบกว่าเรื่อง ซึ่งเราเท่าที่เรามองไปในปีก่อนๆมันก็ใกล้เคียงกันนะ เพียงแต่ว่าปิดกล้องน้อยช่องเขาน่าจะปรับผังเพื่อให้เพื่อให้แฟนๆละครเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งดูแต่ละครรีรันอย่างเดียว อย่างน้อยก็ได้ดูละครใหม่สี่วัน ถึงแม้ว่ามันจะวันละแค่ชั่วโมงเดียวก็ตาม หวังว่าการปรับผังใหม่ครั้งนี้ของช่องเนี่ยจะเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้นเพราะว่าก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเหลือแค่อีกไม่กี่เดือน ทุกอย่างอาจจะกลับมาเหมือนเดิมในช่วงต้นปีหน้าก็ได้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไง กับการปรับผังครั้งนี้ของช่องเจ็ดก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้ละกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย